สวัสดีครับพบกับ AUTO LIFT TECH ครับ คลิปนี้ครับ Majesty แต่ง สองแสนนะครับ ได้อะไรบ้างครับ ลูกค้า request เองอ่ะกับด้านหน้าเลยครับ ชุดแต่งวายแบบนี้นะครับโหดๆแบบนี้ อันนี้เราไม่ได้ถอดของเดิมไปนะ เราครอบไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นโครเมียม จะเป็นสไตล์แบบ Vellfire นะครับ ตัว สี่สิบ รุ่นใหม่นะครับโหดๆแบบนี้ ว้าวปื๊บปื๊บนะ รอบคันนะครับ อ่ะ ที่ขาดไม่ได้นะ โลโก้แก้ว นี่เป็นไง พรีเมียมไหม อ่าต่อมาครับคิ้วศาสตร์คิ้วศาสตร์นี่คิ้วศาสตร์ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างตรงนี้ นี่ อ่า ประตูดูดครับอีก option หนึ่งนี่ ปิดแล้วก็ปึ๊บ ดูดนุ่มๆ แบบนี้นะครับ อ่ะ อีก item หนึ่งครับ เปิดออกมา มีบันได อ่าก้าวขึ้นลงง่าย สะดวกมากๆนะครับ พร้อม scuff plate แอล อี ดี แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งครับ ลูกค้าไม่อยากปูพื้นแบบนี้นะครับ ก็เลยสั่งเป็นพรมกระดุมนะครับ แบบนี้นะ ตรงรุ่นเลยจะเว้าร่องแบบนี้นะครับ นะ นี่ต่อมาครับไปต่อส่วนด้านหลังครับ ที่ขาดไม่ได้แหละนี่นี่นี่สเกิร์ตด้านหลังครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูดุแบบนี้ พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แบบนี้อ่ะ ปึ๊บที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับ ประตูท้ายไฟฟ้าครับ ตรงรุ่น TOYOTA MAJESTY นะครับ นี่ ดูพอปู พรมกระดุมเนี่ยเห็นปะก็จะสวยงามเรียบร้อยแบบนี้นะครับ อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวไปต่อในส่วน Entertainment ด้านในครับไม่ที่มันว่างปกติไม่ใช่แบบนี้นะ มองไม่ทะลุนะ เดินไม่ได้นะ อันนี้ผมเดินไปข้างหน้าได้เลย เราเอาเบาะตรงกลางออกนะครับไอตัวตำแหน่งที่สามเนี่ยไม่ได้ใช้ เอาไว้เดินเข้าเดินออกดีกว่าง่ายกว่านะครับ อ่าพาไปดูพาไปดู นี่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 เดิมๆก็จะมีตรงกลาง อ่ะนี่ครับนี้เราเดินเข้าไปข้างในได้แล้วสบายเลย เข้าไปนั่งนี่อ่ะเป็นไง พร้อมกับที่เท้าแขนปกติมีข้างเดียวนะ เราใส่เพิ่มอีกข้างหนึ่งนี่แบบนี้ นั่งสบายแล้ว นี่ เดินหลัง โอ้โหดู สมชาย อ่ะ อีกอันนึงครับ ก็จะเป็นระบบ Entertainment ด้านหน้าครับ เราจะใส่จอ Android ด้านหน้านะ ขนาด สิบสาม นิ้วครับ ชึบ ชึบ นี่โอ้ดูดิ fitment เป๊ะๆยังกับเอา iPad มาวางเลย อ่ะ พร้อมกล้องกระจกครับ หน้าหลังที่ขาดไม่ได้นะ ตัวกล้องสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับ นี่ ดู ปึ๊บปึ๊บ นี่ นะครับ ถ้าไม่ใช้เราปิดได้นะ แบบนี้นะครับ แตะทีหนึ่งนะครับ อ่ะ พร้อมโหลด Entertainment จอ สิบสาม นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon นะครับ แรมแปดจอ ทู เค นะครับ คมที่สุดในชั่วโมงนี้แล้วนะครับ ตัวจอรองรับ Wi-Fi ใส่ซิมได้นะครับ ดูแอปเพิ่มเติมได้นี่ครับ รองรับการความบันเทิงครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ มากดมาได้เลยอ่าเพิ่มเสียงลดเสียง control ผ่านพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสังเกตนะคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนลำโพงนะแต่เสียงดีขึ้นมากนะครับ เพราะว่าตัวจอมี ดี เอส ซี แอม นะครับ ไม่พร้อมกำลังขับแบบนี้ นะครับ อ่ะลืมๆสามารถดูสองหน้าจอได้นะครับอย่างเช่นอ่ะเราจะดู map อีกอันหนึ่งใช่ไหมอ่า Google Map ดูสองหน้าจอครับ อันนี้เราก็นำทางได้ง่ายๆสบายๆครับ โอเค อ่ะ จอด้านหลังครับ ตัวจอก็จะเป็นจอ Android นะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกัน พร้อมจอ Android นะครับ แบบทัชสกรีนนะ ขนาด สิบเอ้ย สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แบบนี้ นี่เลื่อนๆได้เลย อ่า ตัวจอรองรับ Wi-Fi ครับ ดูแอปอันอื่นได้เลย หรือถ้าอยากดูเหมือนจอหน้าครับ ทั้งคันน่ะ เล่นเหมือนกันหมดเลยนะ จะได้ไม่เหงา แล้วก็กดดูได้นะครับ ให้เหมือนกับด้านหน้านะ นี่นะครับ แบบนี้เลยอ่าสามารถทั้งคันนี่ดูเหมือนกันเลย ความบันเทิงเดียวกันเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ เวลาใครที่พกโน้ตบุ๊กหรือคอมมาทำงานบนรถ เรามีปลั๊กไฟบ้านด้วยเห็นป่ะรองรับ ยู เอส บี แบบชาร์จได้ด้วย แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลย โอ้โห ดูดิ เป็นไงล่ะครับ โอ้เราสร้างขึ้นมาแบบเป๊ะๆยังกับมากับโรงงานเลยนะ แบบนี้นะครับ เป๊ะๆเลย โอเคครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับ ที่ต้องการตกแต่ง Majesty นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ใน AUTO LIFT TECH เลยครับ มีให้ดูแบบหลากหลายมากเลย หลักหมื่นไปถึงหลักล้านครับ มีครบหมดนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ